นี่นะจ้า ข้าวที่ได้พี่น้อง ข้าวเรียบร้อยแล้ว พี่น้อง ทางผม กำลังจะไปเก็บไว้บ้าน ไปเก็บไว้บ้านใน บ้านพ่อกับแม่นะพี่น้อง อันนี้บ่มีบ่อนเก็บ เก็บไปไว้บ้านใน นี่ได้ 77 สอบ 77 สอบ เมื่อวานได้ 23 หรือได้ 24 พี่น้อง เกือบ 100 พี่น้อง เกือบ 100 สอบ เกือบ 100 ถุงนี่ เกือบ 100 ถุง เนี่ยพี่น้อง ถุงหนึ่ง ลูกชายกับหมู่ยกใส่รถไปไว้พุ้นละ ในบ้านพุ้นละพี่น้อง บ้านแม่ วันนี้ไม่มีบ่อนเก็บ ลงแฮงๆ หมด ลงแฮง แฮงๆ เนี่ย เพราะว่าน่ะ
อยู่แคมป์นั่น พี่สนใจบ่ เจ้า ที่เจ้าว่าไม่เกี่ยวนี่ แค่นี้ที่นะ แค่
นี่แหละ <coughs> รวมแล้วได้เกือบ 100 สอบเลยพี่น้อง เกือบ 100 ถุง คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะพี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ่งข้าวที่ได้พี่น้อง ได้น้อยได้หลายส่ำใดก็พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ขายดอกพี่น้อง ข้าวราคาถูก ข้าวถูกกว่ามาม่า มาม่าเกาหลีซองเท่าไหร่พี่น้อง 40 กว่าบาท 50 บาท แต่ว่าข้าวกิโลละบ่ถึง 10 บาท โอ้ย เดี๋ยวจะขายทำไมนะคะ เหลือไว้เลย เอาไว้กิน คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า